สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ควรจะเสี่ยงโชคแนวไหนแบบไหนอะไรยังไง เพื่อที่จะได้วางแผนในการซื้อเลขวันนี้ถูก วันนี้ก็จะมีหวยมาเลเนาะแล้วก็ฮานอยก็โจ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนเล่นแบบมีสติ อย่าละโมบเพราะทุกคนในกลุ่มแก้วที่ถูกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเล่นแบบมีสติ แล้วก็เล่นแบบว่ารับความเสี่ยงเท่าไหร่ที่ไหวไม่ใช่เอ่อระโมบเนาะแล้วจะมีโชคอย่างเมื่อวานก็ดีใจกับบิ๊กที่อยู่กลุ่มสองพี่โตกลุ่มหนึ่งกลุ่มสามกับกลุ่มสี่จำชื่อไม่ได้คุณคุณเพชรหรือไงว่ากลุ่มสี่คุณเพชรหรือไงนั่นแหละบางคนเขาก็ไม่สะดวกที่จะตอบในกลุ่มแต่ก็ขอบคุณนะคะที่ยังส่งสัญญาณส่งซิกไว้มาทาง Facebook ว่าถูกก็ดีใจด้วยกับทุกคนเพราะเมื่อวานหวยเราเออไม่ใช่หวยเราสิ หวยเข้าหลายตัวมากๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าอานิสงส์ที่ทุกคนฝากปัจจัยทำบุญมาเราจะรวยและเราจะเฮงไปด้วยกันนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้นะคะทางช่องนี้แล้วก็ add เข้ามาอยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยได้ที่ คิว อาร์ ด้านนี้ capture หน้าจอเอาไว้แล้ว add เข้ามาก็ได้นะคะแล้วถ้าใครอยากจะดูดวงกับหมอแก้วยินดีค่ะ โทรเข้ามาจองคิวที่ด้านบนได้เลยนะเป็นเบอร์นะคะแล้วก็ ไลน์ แอดด้านด้านบนมุมนี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์ ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ หรือเลขที่รู้สึกว่าเป็นเลขประจำตัวที่เฮงนะคะคนวันอาทิตย์เลขที่ตัวเองชอบหรือเลขที่ตัวเองรู้สึกว่ามันเฮงคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองใครมีแฟนซื้อเลขแฟนถ้าใครไม่มีให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาที่สุดจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องได้หมดส่วนคนอังคารและวันพุธให้ซื้อเลขการเดินทางอย่างเช่นเลขยานพาหนะที่ใช้อยู่อังคารและพุธเลขยานพาหนะที่ใช้อยู่หรือเลขไฟบินเลขตั๋วเครื่องบินถ้าใครกำลังจะบินในวันนี้พรุ่งนี้ก็ซื้อเลขตั๋วเครื่องบินไฟบินได้เลยนะคะหรือเลข booking ที่นั่งบนเครื่องบินก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีก็เลขยานพาหนะแต่ถ้าไม่มีรถอีกไม่ได้ไปไหนอีกให้ซื้อเลขพวกวินมอเตอร์ไซค์หรือเลข Grab หรือเลขรถเมล์ที่คุณขึ้นประจำก็ได้นะคะสำหรับอังคารและพุธส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้นะคะคนวันเกิดเกิดวันพฤหัสบดีแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อไม่ว่าจะอายุวันเดือนปีเกิดของท่านหรือเลขที่ท่านชอบเลขเบอร์มือถือท่านก็ได้แต่ในกรณีที่ท่านเสียชีวิตแล้วลองซื้อเลข ปีที่ท่านเสียชีวิตเลขปีพศที่ท่านเสียชีวิตหรือเลขถ้าท่านอายุอยู่ถึงปัจจุบันนี้ท่านจะมีอายุเท่าไหร่นะคะคนวันพฤหัสลองซื้อเลขแนวแนวนี้ดูส่วนคนเกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะให้ซื้อเลขการทำบุญทำทานค่ะเมื่อเช้าแก้วก็ใส่บาตรไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็เอาบุญมาฝากทุกคนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในแฟนเพจนะคะและ ไอ จี ก็ขอให้เฮงๆกันไป แล้วก็ถ้าใครไม่ได้ทำบุญ ไม่รู้จะเอาเลขทำบุญที่ไหนลองมาดูในหน้า Facebook หรือใน YouTube หรือ ไอ จี ก็ได้ใครทำบุญเลขอะไรที่คุณเห็นแว็บแรกคุณซื้อเลขนั้นคุณก็จะเฮงเหมือนกันค่ะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ ดื่มน้ำน้อยไปหน่อยพักนี้ แล้วก็ทำงานเยอะนิดนึง ส่วนคนที่เกิด ในวันเอวันเสาร์นะคะ วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยการนำเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก มาบวกรวมกันได้เลขอะไรก็ลองซื้อดูสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ให้เอาบัตรประชาชนมาดูนะคะ และซื้อเลข สิบสาม หลัก เลขบัตรประจำตัวประชาชนอ่ะ สิบสาม หลักเอามาบวกรวมกัน ได้เลขเท่าไหร่ก็ซื้อเลขนั้น ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยคำว่าเฮงเฮงเฮงนะคะ วันนี้วันนี้ Kaew ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ